เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมแอปเปิลถึงต้องตกลงพื้น แต่ดวงจันทร์กลับลอยอยู่บนฟ้าได้ มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาไขปริศนาของแรงและการเคลื่อนที่ด้วยกัน เป็นกฎที่มองไม่เห็นนะครับ แต่กลับควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเลย เอาละครับ คำถามนี้แหละคือภารกิจหลักของเราในวันนี้เลย ลองคิดซะว่าเรากำลังสวมบทเป็นนักสืบกันอยู่ เพื่อที่จะค้นหากฎของเกมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนที่ของทุกๆ อย่างรอบตัวเรา มาดูกันครับว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีคำตอบอะไรให้เราบ้าง ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจเรื่องการเคลื่อนที่ได้เนี่ยนะครับ เราต้องมารู้จักกับตัวละครเอกของเรื่องนี้กันก่อนเลย นั่นก็คือ แรงครับ หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ การผลักและดึงที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างเลย คือคำว่าแรงเนี่ยมันไม่ใช่แค่การผลักหรือดึงเฉยๆนะครับ ในทางฟิสิกส์แล้วเนี่ยมันมี สอง อย่างที่ต้องรู้คู่กันเสมอเลย คือ หนึ่ง. แรงแค่ไหน และ สอง. ไปทางไหน ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ การผลักประตูเบาๆ กับการกระแทกประตูให้พังเนี่ยมันต่างกันที่ความแรงใช่ไหมครับ แล้วการผลักประตูเข้าไปกับการดึงประตูออกมา อันนี้ก็ต่างกันที่ทิศทาง นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของมันเลย แล้วทีนี้เราจะทำให้สิ่งที่มองไม่เห็นอย่างแรง กลายเป็นภาพที่เข้าใจได้ยังไงล่ะ ง่ายนิดเดียวเลยครับ แค่วาดลูกศร นี่เลยครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยครับ ความยาวของลูกศรเนี่ยมันก็คือขนาดของแรง ยิ่งลูกศรยาวก็แปลว่ายิ่งแรงมาก ส่วนหัวลูกศรก็บอกทิศทางของมัน เป็นวิธีที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ย มันไม่ค่อยมีอะไรที่โดนแรงกระทำแค่แรงเดียวหรอกครับ จริงไหม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าเกิดว่ามีหลาย ๆ แรงมากระทำพร้อม ๆ กัน อืม เรามาหาคำตอบกันในหัวข้อถัดไปเลยดีกว่าครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ เหมือนการเล่นชักเย่อเลย ถ้ามีคนดึงไปทางซ้ายสองคน แล้วก็มีคนดึงไปทางขวาสามคน สุดท้ายแล้วเชือกมันก็จะขยับไปทางขวาถูกไหมครับ เจ้าแรงลัพธ์เนี่ยก็คือแนวคิดเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ มันคือผลรวมของแรงทั้งหมดที่แบบหักล้างกันไปมา แล้วเหลือเป็นแรงสุดท้ายจริง ๆ แค่แรงเดียวที่ส่งผลต่อวัตถุนั้นๆ อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าแรงมันไม่ได้ไปในทางเดียวกัน หรือตรงกันข้ามกันเป๊ะๆล่ะ จะทำยังไง ดูภาพนี้เลยครับ สมมุติว่ามีแรงหนึ่งดึงไปข้างหน้า แล้วก็มีอีกแรงหนึ่งดึงขึ้นไปข้างบน เราจะหาแรงลัพธ์ได้ง่ายมากๆเลย ด้วยการวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ แล้วก็ลากเส้นทะแยงมุม เส้นนั้นแหละครับ คือทิศทางและขนาดของแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ และนี่เลยครับคือสูตรที่เหมือนกับเวทมนต์เลย ที่เปลี่ยนภาพวาดเมื่อกี้ ให้กลายเป็นตัวเลขที่เราคำนวณได้ หน้าตาคุ้นๆไหมครับ ใช่เลย มันคือทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่เราเคยเรียนกันนั่นแหละครับ ซึ่งทำให้เราสามารถคำนวณหาขนาดของแรงลัพธ์ได้อย่างแม่นยำเป๊ะๆเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับแรงกันไปพอสมควรแล้วนะ คราวนี้เรามาถึงส่วนที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดกันบ้าง นั่นก็คือกฎ สาม ข้อของนิวตันครับ ซึ่งมันเปรียบเสมือนกับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เลยนะ ที่ใช้อธิบายการเคลื่อนที่ของทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ได้เลยทีเดียว กฎทั้ง สาม ข้อนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันอย่างน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันไปทีละข้อเลย ตั้งแต่กฎแห่งความเฉื่อย กฎของความเร่ง ไปจนถึงกฎของแรงกิริยาปฏิกิริยา โอเค มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ กฎข้อแรกเนี่ยบอกเราแบบง่ายที่สุดเลยก็คือ ทุกอย่างจะพยายามรักษาสภาพเดิมของมันเอาไว้ครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายกว่านั้น จะเรียกว่ามันขี้เกียจก็พอได้นะ คือถ้าของมันหยุดนิ่งอยู่เฉยๆ มันก็จะนิ่งอยู่อย่างนั้นต่อไป ถ้ามันกำลังเคลื่อนที่อยู่ มันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความเร็วเท่าเดิม จนกว่าจะมีแรงอะไรสักอย่างมายุ่งกับมัน นี่แหละครับที่เราเรียกว่าความเฉื่อย แล้วถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนสภาพของมันล่ะ เช่น อยากให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้น กฎข้อที่ สอง มีคำตอบให้ครับ อยู่ในสมการที่อาจจะเรียกได้ว่าดังที่สุดในโลกฟิสิกส์เลยก็ได้ F เท่ากับ มา พูดง่ายๆเลยนะครับ ถ้าอยากให้ของมันมีความเร่งเยอะๆ เนี่ย ก็ต้องออกแรงผลักเยอะๆ แต่ในทางกลับกัน ถ้าของมันหนักหรือมีมวลเยอะ ก็ต้องออกแรงมากขึ้นไปอีก เพื่อให้มันเร่งได้เท่าเดิมนั่นเองครับ มาถึงกฎข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ สาม กฎข้อนี้บอกเราว่า แรงจะมาเป็นคู่เสมอครับ คือทุกๆ ครั้งที่เราออกแรงกระทำกับอะไรบางอย่าง หรือที่เรียกว่า action เนี่ยนะ สิ่งนั้นก็จะออกแรงกระทำกลับมาที่เราด้วยขนาดที่เท่ากันเป๊ะๆเลย แต่ว่าจะมาในทิศทางตรงกันข้าม หรือที่เราเรียกว่า reaction ตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดเลยก็คือตอนที่เราเดินนี่แหละครับ เท้าเราผลักพื้นไปข้างหลัง และพื้นก็ผลักเท้าเรามาข้างหน้าทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้ โอ้โห มันเกิดขึ้นรอบตัวเราตลอดเวลาเลยนะเนี่ย โอเคครับ เรื่องทฤษฎีก็ประมาณนี้แหละ ทีนี้เราลองมาสวมแว่นตาฟิสิกส์แล้วส่องดูโลกรอบๆตัวเรากันบ้างดีกว่า ว่าเราจะเจอกฎพวกนี้ได้ที่ไหนบ้าง ซึ่งเราจะไปดูสองแรงที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีที่สุดเลยครับ นั่นก็คือ แรงเสียดทานและแรงโน้มถ่วง เคยลองผลักของหนักๆกันไหมครับ ตอนที่เราเริ่มออกแรงผลักครั้งแรกสุดเลย แต่มันยังไม่ขยับน่ะ นั่นแหละครับ คือแรงเสียดทานสถิตที่กำลังต้านเราอยู่ แต่พอเราออกแรงมากขึ้นอีก จนในที่สุดมันเริ่มขยับได้ จะรู้สึกไหมครับว่ามันผลักง่ายขึ้นมานิดหนึ่ง นั่นก็เพราะว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นแรงเสียดทานจลน์แล้วครับ ซึ่งเป็นแรงต้านที่น้อยกว่าตอนแรกนั่นเอง ทีนี้เรามาถึงแรงที่ทำให้ Apple ของนิวตันต้องตกลงพื้นกันบ้าง ใช่แล้วครับ แรงโน้มถ่วง แต่มันไม่ได้มีอยู่แค่บนโลกของเรานะครับ จริง ๆ แล้วกฎความโน้มถ่วงสากลเนี่ยเขาบอกเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีมวลในจักรวาลนี้กำลังดึงดูดกันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตัวเรากับโลก หรือโลกกับดวงอาทิตย์ โห เป็นแรงที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ ครับ และนี่ก็คือสูตรที่นิวตันใช้ไขความลับของจักรวาลครับ มันบอกเราแบบง่าย ๆ เลยว่า แรงดึงดูดเนี่ยจะมากขึ้นถ้าวัตถุมีมวลเยอะขึ้น แล้วก็จะน้อยลงอย่างรวดเร็วมากๆเลย ถ้าวัตถุอยู่ห่างกันมากขึ้น ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสูตรง่ายๆ แค่นี้เอง ที่อธิบายได้ว่าทำไมดาวเคราะห์ต่างๆ ถึงโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้ แล้วไอ้กฎที่มันยิ่งใหญ่ระดับจักรวาลขนาดนั้น มันมาเกี่ยวกับเราที่อยู่บนโลกได้ยังไงคำตอบอยู่ในตัวเลขนี้เลยครับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หรือที่เรารู้จักกันในชื่อค่า G นี่แหละครับ คือค่าความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลกเรา ซึ่งมันก็คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ของกฎความโน้มถ่วงสากลอันยิ่งใหญ่นั่นเอง พอเรามาถึงตรงนี้ เราจะเริ่มเห็นภาพที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ว่าจักรวาลที่มันดูกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ซับซ้อนเนี่ย เอาเข้าจริง ๆ แล้ว มันอยู่ภายใต้กฎง่ายๆ แค่ไม่กี่ข้อเท่านั้นเอง และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ พลังของวิชาฟิสิกส์เนี่ย มันอยู่ที่ความเป็นสากลของมันนี่แหละ กฎข้อเดียวกันที่อธิบายว่าทำไมแอปเปิลถึงตกลงพื้น มันเป็นกฎข้อเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ ที่ยึดดวงจันทร์เอาไว้ให้โคจรรอบโลกของเรา มันแสดงให้เราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นบนโลกนี้ หรือที่ไหนในจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างต่างก็กำลังเต้นรำไปตามจังหวะของกฎเดียวกัน แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ ผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดแบบนี้ละกัน แล้วถ้าถ้าเราเดินทางด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกับความเร็วแสงล่ะ หรือว่าถ้าเราเข้าไปในหลุมดำกฎของนิวตันที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบนี้ มันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้ว มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก ๆ นี่แหละครับ คือคำถามที่นำเราไปสู่โลกของไอน์สไตน์และฟิสิกส์ยุคใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังคงผลักดันให้มนุษย์เราค้นหาความจริงของจักรวาลต่อไปอย่างไม่สิ้นสุดครับ